หากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเปรียบดุจพระอาทิตย์ทอแสงร้อนแรงเปี่ยมด้วยพระบารมีปกเกล้าแผ่ไพศาลไปทั้งแผ่นดินเหล่าขัตติยนารีทั้งห้าคู่แผ่นดินรัชกาลที่สิบก็ไม่ต่างจากจันทร์กระจ่างฟ้าที่เป็นมิ่งขวัญแรงใจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศพร้อมเคียงบ่าเคียงไหล่เป็นกำลังสำคัญของราชวงศ์จักรีในการรับใช้ประชาชนและชาติบ้านเมือง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะขอหยิบยกในเรื่องห้าขัตติยนารีคู่แผ่นดินรัชกาลที่สิบ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแม่ผู้ประเสริฐสตรีที่เทิดทูนเหนือใคร ในฐานะสมเด็จแม่มีเพียงแต่จะเป็นแม่ที่ห่วงใยและเอาพระทัยใส่ในการเลี้ยงดูพระราชโอรสและพระราชธิดายังทรงเป็นแบบอย่างอันประเสริฐยิ่งในเรื่องความเสียสละและการทุ่มเทพระองค์เพื่อทำงานให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติทรงเน้นย้ำกับพระราชโอรสและพระราชธิดามาตลอดถึงหน้าที่ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ในฐานะพระราชวงศ์ไทย เมื่อคนเขายกย่องนับถือให้เป็นประมุขเท่าไรเราต้องรู้สึกว่าเราต้องทำงานให้หนักหนักกว่าทุกคนต้องมีความรับผิดชอบมีความเสียสละข้อสำคัญเป็นคนดีให้รู้จักเสียสละยิ่งเกิดมาในตำแหน่งลูกของประมุขแล้วก็ยิ่งต้องเสียสละมากขึ้นต้องทั้งเรียนและต้องทั้งทำงานไปด้วยและต้องพยายามทำให้ดี สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมักจะรับสั่งกับพระราชโอรสและพระราชธิดาเสมอว่าความสุขของแม่จะไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่ได้เห็นลูกๆมีความผูกพันรักใคร่กันช่วยเหลือกันและเป็นกำลังสำคัญของพระราชวงศ์ในการที่จะรับใช้บ้านเมืองเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัวตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทรงโรแมนติกมีความละเอียดอ่อนกับความรักความอบอุ่นในครอบครัวมากขณะเดียวกันก็ทรงแสดงออกถึงความรักความผูกพันและความกตัญญูที่มีต่อสมเด็จแม่มาโดยตลอดโดยหลายครั้งปรากฏในรูปแบบของบทพระราชนิพนธ์อันลึกซึ้งกินใจ สมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี น้องน้อยผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุข แบ่งเบาพระราชภารกิจหนักอึ้ง เมื่อครั้งได้รับการเฉลิมพระเกียรติยศขึ้นเป็นสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงได้รับการยกย่องจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าทรงเป็นพระขนิษฐาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาแต่ทรงพระเยาว์ เมื่อทรงเจริญพระชนมายุก็ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจสนองพระเดชพระคุณพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีด้วยพระวิริยะอุตสาหะเป็นคุณูปการแก่ประเทศชาติและอาณาประชาราษฎร์อย่างใหญ่หลวงเป็นอเนกประการครั้นในรัชกาลปัจจุบันก็ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในหลายวาระและช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจน้อยใหญ่ที่สืบเนื่องมาแต่ครั้งรัชสมัยสมเด็จพระบรมชนกนาถให้ดำเนินลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยสมควรจะยกย่องพระเกียรติยศตามฐานะแห่งพระบรมราชวงศ์พระบรมราชโองการดังกล่าวบ่งชี้ชัดถึงความเป็นน้องน้อยของพี่ชายที่ผูกพันรักใคร่และร่วมทุกข์ร่วมสุขเคียงบ่าเคียงไหลกันมาตั้งแต่เยาว์วัย สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี พระคู่ขวัญ คู่พระราชหฤทัย นับได้ว่าทรงเป็นต้นแบบของพระบรมราชินียุคใหม่ ที่องอาจเข้มแข็งงามสง่า เคียงบ่าเคียงไหล เป็นพระคู่ขวัญ คู่พระราชหฤทัย ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อย่างแท้จริง พร้อมบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์ นำความเจริญรุ่งเรือง และความมั่นคงมาสู่ประเทศชาติ ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ถวายงานรับใช้ เบื้องพระยุคลบาท ด้วยความจงรักภักดียิ่ง เพื่อแบ่งเบาพระราชภารกิจ ทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์ และทรงปฏิบัติในส่วนพระองค์เอง โดยหนึ่งในภารกิจสำคัญที่ทรงมุ่งมั่น คือการถวายความปลอดภัย รักษาพระองค์อย่างใกล้ชิด ในฐานะราชองครักษ์ผู้แข็งแกร่ง อีกทั้งทรงเป็นพระบรมราชินีที่สง่างาม องอาจ เข้มแข็ง และมีระเบียบวินัย ตามแบบฉบับของทหารอย่างแท้จริง ขณะเดียวกันก็ทรงได้รับการชื่นชมยกย่องอย่างมาก ในพระจริยวัตรอันงดงาม อ่อนน้อม ถ่อมตน ซึ่งเป็นส่วนผสมที่หาได้ยากยิ่ง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ความภูมิใจของพ่อ เนื่องด้วยเป็นพระราชธิดาพระองค์แรกของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงสนิทสนมรักใคร่กับทูลกระหม่อมพ่อมาก เป็นพระราชธิดาที่รู้พระทัยทูลกระหม่อมพ่อที่สุด อีกทั้งยังเป็นความภูมิใจของทูลกระหม่อมพ่อ เพราะทรงถอดแบบในเรื่องความองอาจเข้มแข็ง และพระจริยวัตรอันงดงามน่าชื่นชม เป็นที่รักใคร่อย่างยิ่งของประชาชนชาวไทย ทรงถือเป็นพระราชวงศ์รุ่นใหม่ที่เป็นแบบอย่างในทุกด้าน โดยเฉพาะในเรื่องความกตัญญู ความเสียสละ และการทุ่มเทพระองค์ เพื่อทำงานให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง ทรงมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมไทย โดยเฉพาะผู้ต้องขังหญิงและเด็ก ได้สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม และสามารถกลับมาดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข ขณะเดียวกันทรงได้รับการยอมรับจากวงการระบบงานยุติธรรมโลก ในฐานะเจ้าหญิงนักกฎหมาย ทรงมุ่งมั่น ผลักดันการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ในกระบวนการยุติธรรม เพื่อประโยชน์สุขของสังคมและประเทศชาติ โดยทรงได้รับการทูลถวายตำแหน่ง ทูตสันถวไมตรี ด้านการส่งเสริมหลักนิติธรรม และระบบงานยุติธรรม ทางอาญา จากสำนักงานป้องกันยาเสพติด และปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ พร้อมเดินสายเป็นตัวแทนประเทศไทย ขึ้นกล่าวปาฐกถาบนเวทีใหญ่ๆระดับโลก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา รอยยิ้มของพ่อ ในบรรดาพระราชโอรสและพระราชธิดาทุกพระองค์ คงไม่มีผู้ใดจะมีความเบิกบานสดใสร่าเริง ได้เท่ากับท่านหญิงของทูลกระหม่อมพ่อ ด้วยความเป็นพระราชธิดาองค์เล็ก จึงได้รับการประคบประหงม เอาใจใส่เอ็นดูเป็นพิเศษ และออกจะมีสีสันในชีวิตมากกว่าใคร ทรงมีแบบฉบับในการเป็นเจ้าหญิงยุคใหม่อย่างแท้จริง มีพระสิริโฉมงดงาม และสไตล์แฟชั่นที่โดดเด่น จนได้รับการจัดอันดับให้เป็นแฟชั่นไอคอนระดับต้นๆของพระราชวงศ์โลก นอกจากจะมีพรสวรรค์ด้านแฟชั่นและดีไซน์ จนเป็นที่เลื่องลือแล้ว ยังมีพระปรีชาสามารถหลากหลายในด้านกีฬาแบดมินตันและขี่ม้า โดยได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเป็นตัวแทนทีมชาติไทย คว้าเหรียญทองซีเกมมาครอง ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ